แล้วก็อีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการพัฒนาเครื่องหีบปาล์ม
เครื่องหีบปาล์ม
ครับโดยใช้สมองกล ครับ
สมองกลสมองกลคือ
สมองกลคือจะมีระบบ control ไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
ครับโดยการจับเซ็นเซอร์ของ เอ่อน้ำมันปาล์มที่ออกมาจับอุณหภูมิของกากปาล์มที่ออกมาอย่างเงี้ยครับ ครับเพื่อเป็นการต่อยอดของเครื่องที่หีบปาล์มในปัจจุบันที่มีอยู่ ครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องหีบปาล์ม
ครับ
ครับ
ทำสำเร็จ
ใช่ครับ
ทางเชียงใหม่ก็บางทีอาจจะมีเครื่องหนีบน้ำมันปาล์มหนีบปาล์มที่สมบูรณ์เหมือน
ใช่ครับ เหมือนที่นี่เขามีอยู่หรือว่าที่ชลบุรีที่เขามีอยู่ครับ
คือที่
คืออาจจะที่เชียง
มีอยู่ที่ชลบุรี
ใช่ครับ อนาคตเชียงใหม่อาจจะผลิตปาล์มขึ้นมาใช่ไหมครับปลูกปาล์มกันขึ้นใช่ไหมแล้วก็บีบหีบน้ำมันปาล์มออกมาใช้กันเองก็ได้เงี้ยครับแล้วก็สามารถที่ทำเป็นไบโอดีเซลใช้กันในครัวเรือนได้เงี้ยเพื่อประหยัดพลังงานของธรรมชาติขึ้นครับ อันนี้คือของอนาคตครับถ้ามันเป็นไปได้นะครับครับ
กำลังทำวิจัยกันอยู่
ครับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงวิจัยอยู่ครับ
นั่นคงเป็นเรื่องอนาคตนะครับว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้าหรือจะอีกห้าปีสิบปีเราอาจจะมีโรงงานบีบปาล์มที่จังหวัดเชียงใหม่แต่ในสัปดาห์นี้ครับจะประเด็นท้องถิ่นเราจะพาคุณผู้ชมไปที่อำเภอบึงนาลางเข้ามาชมสวนปาล์มของกำนันทวัชชัยอมูลลาดซึ่งเป็นกำนันตำบลห้วยแก้วที่ทดลองปลูกปาล์มในจังหวัดพิจิตรเป็นรายแรกๆเลยก็ว่าได้ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปกันเลยครับ
ครับสวัสดีครับ สมาชิกท่านสมาชิก เค ที วี ครับวันนี้เรา นำท่านผู้ชมมาที่ตำบลห้วยแก้วนะ อำเภอบึงนารางตอนนี้เป็นอำเภอแล้วถูกไหมครับเมื่อก่อนเป็นกิ่งอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรนะครับซึ่งวันนี้เราอยู่ที่กลางสวนสวนปาล์มนะปาล์มน้ำมันนะครับของท่านกำนันธวัชชัยอมูลราชนะครับสวัสดีครับท่านกำนันครับ วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมมาที่มาทำความรู้จักนะครับที่สวนปาล์มว่าที่พิจิตรเราเนี่ยถือได้ว่าเป็นแห่งแรกนะครับและก็แห่งเดียวก็ว่าได้ว่างั้นแล้วกันนะครับในการ ริเริ่ม ปลูกปาล์มน้ำมันนะครับเราก็จะมาคุยกันถามกันแบบเป็นกันเองนะครับกับท่านกำนันผู้ซึ่งมีประสบการณ์ในการ ปลูกปาล์มมาตรงนี้ใช้พื้นที่ปลูกกี่ไร่ครับ
สิบไร่ครับ
สิบไร่
สิบไร่ไร่ละยี่สิบสองต้น อ่าก็จะได้ประมาณอ่าสองร้อย สองร้อยกว่าต้นไร่ละยี่สิบสองอ่าสองร้อยยี่สิบต้น
สองร้อยกว่าต้น ครับ
ครับผม
แล้วก็ปลูกมากี่ปีแล้วครับ
อ๋อเพิ่งจะสามปีเต็มเพิ่งจะได้สามปี
สามปีเต็ม เริ่มเก็บเกี่ยวได้ผลผลิตหรือยัง
เริ่มเก็บเกี่ยวได้ไปบางส่วน อ่าทุกทุกทุกสิบห้าวันถึงยี่สิบวันประมาณเนี้ยเก็บครั้งหนึ่ง
อืม ครับ อืม
อ่า
ได้เก็บเกี่ยวมานี่หมายถึงว่าเริ่มเก็บเกี่ยวมาได้สักกี่ปีกี่เดือนกี่ปีแล้ว
อ๋อเพิ่งเก็บเกี่ยวได้ไม่กี่เดือนเพราะว่าปาล์มเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก
อ๋อ
อ่าปกติจริงๆแล้วเนี่ยสามปีขึ้นไปแล้วถึงจะไว้ลูก
อ๋อ
อ่าถึงจะไว้ได้ได้ได้ผลผลิตแต่ว่าเราเนี่ยใจร้อนเร็วเกินไปก็คือเออดูก่อนอ่าตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดเดือนขึ้นมาแล้วก็ก็ก็ได้เก็บผลผลิต
อืม
ทีนี้มันก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์มากนักเท่าไหร่แต่ให้ดีจริงๆก็คืออยู่ประมาณสักสี่ถึงห้าปี
อืม ครับ
อ่าสี่ถึงห้าปีมันถึงจะสมบูรณ์จริงๆก็คือเราเป็นคนที่ที่ใจร้อน
อืม
อ่าบางส่วน ที่ทำเนี่ยก็คืออยากดูผลผลิต
อืม
อ่าปกติจริงๆแล้วถ้าเป็นเป็นอย่างภาคใต้เขาทำเนี่ยคือจะต้องในช่วงสองปีถึงสามปีต้องแทงทลายทิ้ง
อืม
จะไปปล่อยก็ต้องเมื่อสามปีไปแล้ว
อืม
อ่ามันถึงจะได้ผลผลิตที่เต็มที่นะครับโคนมันถึงจะใหญ่แล้วก็มันสามารถที่จะจะจะรักษาต้นไว้ได้
อืม อืม อืม
อ่าถ้าอย่างนี้มันก็อาจจะไปเลี้ยวข้างบนอะไรบ้างเงี้ย
อืม
นะครับคือใจร้อนเกินไป
อืม
ครับ
นักวิชาการทางเกษตรเนี่ยเขาเขาเขาบอกว่ายังไงยังไงในพื้นที่พิจิตรก็ปลูกปาล์มไม่ได้ ทางกำนันพิสูจน์ออกมาแล้วเนี่ยปลูกจริงแล้วเนี่ย คิดว่าคำกล่าวนั้นน่ะ จริงเท็จประการใด
ก็คือคือไม่น่าจะเป็นความจริงตามตามที่นักวิชาการเขาพูด
อืม
นะเพราะว่าก็ได้ทดลองหลังจากเนี้ยอย่างอย่างไปดูงานที่ศูนย์วิจัยพืชสวนอย่างเงี้ยเขาก็อยู่เหนือเราขึ้นไปประมาณสักหกสิบกิโล
อืม อืม
ใช่ไหมแล้วตามนักวิชาการจริงๆคือจะอยู่ในเส้นศูนย์สูตรองศาของเขา
ศูนย์ ศูนย์วิจัยพืชสวนจังหวัดพิจิตรหรือที่ไหน
จังหวัดพิจิตรครับจังหวัดพิจิตรมีการทดลองแล้วเขาเขาประมาณสามปีกว่าสี่ปีไปดูแล้วผลผลิตมันก็
เขามีการทดลองใช่ไหมครับ อืม ครับ ออกไหม
โอเคโอเคออกออก
อืม ครับ
ศึกษาดูงานนะนะแล้วก็ไปดูที่
ครับ
ปทุมธานีคลองแปด
อืม
ตรงนั้นก็ที่รัฐบาลสนับสนุนก็รู้สึกดี
อืม
นะครับเห็นเห็นดีแล้วก็เลยนำมาปลูกทดลอง
อืม อืม
ทดลองในแปลงแปลงนาข้าว
อืม
นะครับโดยทำทำแบบผสมผสานทำข้าวไปด้วย
อืม
นะครับก็ได้ข้าวมาประมาณทำข้าวได้ห้าครั้ง
อืม
นะครับถึงถึงมาเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยทำข้าว
ในช่วงแรกๆช่วงปลูกแรกๆที่ใบปาล์มยังไม่
ต้นยังเล็กอยู่อ่ายังเล็กอยู่ยังไม่ปกคลุมใช่ใช่
ยังเล็กอยู่ยังไม่ปกคลุมเยอะขนาดเนี้ย นะครับ
อ่า
แล้วตอนนี้สามปีเนี่ยถูกไหมฮะ
ตอนนี้สามปี
สามปีเนี่ยถือเรียกได้ว่าผลผลิตของเรานี่เป็นยังไงครับถ้าเปรียบเทียบกับทางทางใต้แล้วเนี่ยถือว่า
ก็ อืม
ถือว่าเอ้ยไม่ได้เรื่องเลยหรือว่าเอ้ยอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้หรือยังไงครับ
เอ่อตอนนี้เกณฑ์เนี่ยน่าจะพอใช้ได้
อืม
นะพอใช้ได้เพราะว่าจากการดูที่ผลผลิตอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ก็ ก็ สมบูรณ์เหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่ว่าเราเรายังไม่ได้ค่อยใส่ใจมันเท่าไหร่มากนัก
อืม
ในตัวเนี้ย
ฮะ
นะครับเพราะว่าเราบางทียังเทวดาเลี้ยงอยู่ก็มี
อืม
นะครับการปลูกเทวดาเลี้ยงก็ใส่ปุ๋ยบางครั้งเราไม่เหมือนภาคใต้ภาคใต้เขาจะใส่ปุ๋ยที่มันครบสูตรแต่บ้านเราเนี่ยมันยังหาไม่เจอว่า
อ๋อ
ในสูตรเนี้ยคือคือสูตรไหนที่จะต้องมาใส่ในเขตภาคนี้
อะไรที่ อะไรที่เหมาะกับพื้นที่ตรงนี้เหรอฮะอ๋อครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ ตอนนี้ มันมันก็ยังแตกต่างภาคใต้อยู่
อืม
แต่ว่าเราก็พยายาม ศึกษา
ครับ
นะครับให้ทางบริษัทบ้างหรือนักวิชาการบ้างอะไรต่างๆเข้ามาช่วยดู
อืม
ช่วยดูว่ามันเป็นยังไงผลผลิตอย่างนี้มันเป็นยังไงใส่ปุ๋ยควรจะใส่ยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับเราก็ดู
อืมอ๋อตอนนี้ไม่ได้จะทำเพียงคนเดียวหัวเดียวกระเทียมรีบนะยังมีนักวิชาการยังมีส่วนอื่นๆที่เข้ามาช่วยเหลือดูแล
ออก อ่าเราก็ยังโทรประสานเขาอยู่ว่าอย่างนี้มันเป็นอะไรเพราะสาเหตุอะไรเราต้องถามเขาแต่ว่าในพื้นที่จริงที่เข้ามาดูก็จะมีเจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอที่เข้ามาดู
อืม ครับ
ดูว่ามันจะเป็นยังไงเขาก็บอกโอเค
อืม
ใช้ได้แต่ดูผลผลิตอีกทีเพราะว่าของเราเนี่ยมันอยู่เขาบอกว่าถ้าเป็นหน้าหนาวมันจะเป็นกระเชยหน้าหนาวที่ผ่านมามันก็ไม่เป็นดอกกระเชยมันก็ยังติดลูก
อืม อืม
เออเหมือนกัน
แล้ว แล้วแล้วหนาวที่ผ่านมานี่ยังมีหนาวแบบหนาวจัดๆช่วงสั้นๆตรงนั้นน่ะก็ไม่มีผลต่อ
จะไม่ไม่ไม่เห็นมีผล
การ ติดลูกอะไรของเรา
ครับไม่มีผลส่วนมากที่กระทบจะเป็นเรื่องน้ำอย่างเดียว
อืม
นะครับเรื่องน้ำ
เป็นยังไงครับเขาต้องอ่าปาล์มปาล์มน้ำมันตัวนี้เขาต้องการน้ำมากหรือน้อยอย่างไรครับ
ต้องความ ต้องการน้ำมาก
อืม
นะครับต้องการน้ำมากเพราะว่าในช่วงที่ติดผลเนี่ยเราต้องให้น้ำสม่ำเสมอ
อืม
ครับสม่ำเสมอบางรายเขาก็จะใช้ใช้ใช้ระบบน้ำหยด
อืม
ซึ่งบนที่สูงแต่ของเราเนี่ยใช้โดยการหล่อหล่อตามพื้นหล่อในพื้นพื้นนาเราของเราเราเอง
อืม ครับ เนี่ยท่านผู้ชมถ้า กล้องเราแพนไปนะครับถ่ายไปจะเห็นว่ารอบๆบริเวณแปลงสวนปาล์มน้ำมันตรงเนี้ยนะ ก็จะ ปลูกท่ามกลาง นาข้าวเลย
นาข้าวครับนาข้าวใช่
นาข้าวเลยนะไม่ได้ว่าเป็น พื้นที่ที่ แตกต่างจากการทำนาโดยทั่วไปอย่างไรไม่ใช่นะครับ
ใช่ครับ
คือทำนาพื้นที่ไหนทำนาได้ก็สามารถปลูกปาล์มน้ำมันได้
ใช่
พูดกันอย่างนั้นเลยดีกว่า
ครับผมครับพอมันมีน้ำมีน้ำ
นะครับ
สาเหตุที่กักน้ำได้
อืม ครับ
นะครับอย่างอย่างปลูกพื้นนาเนี่ยวิธีปลูกพื้นนาเนี่ยมันก็จะเก็บเกี่ยวสะดวกกว่าบนที่ที่ชักล่อง
วิธีครับผม อืม อืม
อ่าเพราะเวลาชักล่องเนี่ยมันค่าใช้จ่ายมันจะสูงชักล่องที่เป็นร่องน้ำเหมือนร่องส้มทั่วไปนะ
อืม ลองส้มนะเออ
เอ่ออย่างน้อยมันก็ต้องตัดแล้วก็ลงเรือ
ครับ
ลงเรือเสร็จแล้วมันก็ต้องไปขึ้นรถอีก
อืม
สองครั้งสามครั้งอย่างเราเนี่ยเราก็เอารถวิ่ง
อืม รถวิ่ง
อะไรเนี่ยใช่
ที่ดินเราก็จะแห้งกว่า
ครับครับที่เด่นแห่งกว่าสามารถวิ่งได้เลย
อ่าวิ่งได้เลย อืม ตรงนี้ก็ยังในท้องร่องที่เห็นตรงนี้ก็ยังมีการปลูกข้าวอยู่บ้าง
อ่าใช่ปลูกข้าวเพิ่งจะจะผ่านไปไฟที่แล้วนี่เองเก็บเกี่ยวไปไฟที่แล้วนี่เองได้ข้าวไปประมาณตรงนี้สามไร่ก็ได้ประมาณสามตัน
อืม อืม
นะได้ข้าวประมาณสามตันไฟที่แล้วที่ผ่านไปเนี่ยเพิ่งเก็บเกี่ยวเสร็จ
อืม
ครับผม
ครับ เมื่อสักครู่เห็นกำนันบอกว่าวิธีการปลูกปาล์มเนี่ยนะจะปลูกตำแหน่งการปลูกเนี่ยนะ การ เรียงต้นเนี่ยจะเราจะไม่ปลูกแบบแบบเป็นสี่มุม
ใช่ใช่
เราจะปลูกเป็นแบบสามมุม
ใช่สามเหลี่ยมปลูกเป็นสามเหลี่ยมครับเพราะว่า
นะครับสามเหลี่ยม ครับ
ปาล์มเนี่ยต้องการแสงแดด นะครับที่ศึกษามาต้องการแสงแดดประมาณวันนึงก็ประมาณห้าชั่วโมงอย่างน้อยห้าชั่วโมง
อืม อืม อืม
ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้น
ไม่ควรน้อยกว่าห้าชั่วโมงใช่ไหม
ไม่ควรน้อยห้าชั่วโมง
มากกว่าห้าชั่วโมงก็ยิ่งดี
มากกว่าห้าชั่วโมงก็ยิ่งดี นะครับเพราะว่าการปลูกลักษณะนี้แดดจะถึงหมดทุกต้น
อืม อืม
อย่างเงี้ย แสงแดดจะถึงหมดทุกต้นเพราะว่ามันจะเป็นเป็นเก้าคูณเก้า
อืม อืมปลูกลักษณะลักษณะเป็นสามเหลี่ยม
นะครับประมาณ สามเหลี่ยม
จั่วอย่างเงี้ยนะ
ครับสามเหลี่ยมหน้าจั่ว
อ่าตามมุมสามเหลี่ยมแต่ละมุมก็ปลูกต้นปาล์มลงไป
อ่า ใช่ ใช่
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นปาล์มพอโตขึ้นมาใบของปาล์มก็จะอ่าไม่มาทับซ้อนกัน
ไม่มาทับซ้อนกันมันก็จะชนชนกันพอดีระหว่างวางช่องแต่ละช่องละช่องมันก็จะแสงแดดส่องถึง
อืม ครับ ก็ย้ำอีกทีว่าตรงนี้ปลูกสิบไร่
ครับผม
อ่าได้ได้ต้นปาล์มนี่สองร้อย
สองร้อยยี่สิบต้น
ยี่สิบต้น
ครับผม
นะครับอ่าช่วงของความห่างระยะห่างของต้นก็เก้าเมตรอย่างที่บอกไป
อ่าเก้าคูณเก้า
เก้าคูณเก้า
อ่าช่วงระหว่างแถวก็สี่ สี่ สี่จุดห้าศูนย์
อืม
สี่จุดห้าศูนย์เมตรสี่เมตรครึ่ง
อืม
ภาษาบ้านเราเรียกสี่เมตรครึ่งระหว่างแถวต่อแถว
อืม แล้วพันธุ์ปาล์มล่ะท่านกำนัน
พันปาล์มพันปาล์มเนี่ย
ไปเอามาจากไหนยังไงอืม
ซื้อเนี่ยมันต้องต้องเขตภาคใต้
อืม
ซึ่งเวลาซื้อเนี่ยต้องต้อง
มันมีชนิดพันธุ์ไหม
มีชนิดพันธุ์มีชนิดพันธุ์
อันนี้ของของที่กำนันปลูกเรียกว่าพันธุ์ชนิดอะไร
อ่าตัวนี้ของของไดเรกไนจีเรีย
อืม
ซึ่งเขาเขานำเข้าจากประเทศไนจีเรียในเขตทวีปแอฟริกา
อืม อืม
นะครับ
ภาคใต้ของเราจังหวัดไหนปลูกไอ้พันธุ์ไดเรกตัวนี้เยอะที่สุดเนี่ย
เอาภายในส่วนมากจะเป็นในเขตพัทลุงสงขลา
อืม
นะครับที่ถามเพื่อนๆที่มีเพื่อนอยู่แถวเขตโน้นพันเนี้ย
อืม ชื่อไดเรกไนจีเรีย
อ่าไดเรกไนจีเรียซึ่งมันจะมี
อืม
เป็นพันธุ์อีกหลายหลายพันธุ์ที่มันมีคอมแพคก็มี
ครับ
อ่าพันธุ์คอมแพคสุราษฎร์หนึ่งสุราษฎร์สองตอนนี้ไปถึงจนสุราษฎร์เจ็ด
อืม โอ้มีหลายพันธุ์น่าดู
อ่ามีหลายพันธุ์น่าดูแต่ว่าเวลาซื้อ
เหรอแล้วตรงนี้ตรงนี้ของของกำนันนี่ปลูกพันธุ์เดียวหรือว่าผสมกันไป
พันเดียวพันเดียว
พันธุ์เดียว
อ่าครับผม
อืมเวลาซื้อเป็นไงครับ
ซื้อซื้อในช่วงนั้นผมซื้ออยู่ประมาณส่งมาถึงที่ประมาณต้นละแปดสิบบาท
ต้นละ แปดสิบบาท
อ่าถ้าอยู่ในเขตนู้นเขาอยู่ประมาณห้าสิบบาท
อืม อ่าแล้วพูดเมื่อกี้พูดถึงศูนย์วิจัยพืชสวนเนี่ยเท่าที่เคยไปดูเนี่ยเขาใช้พันธุ์นี้ไหมในการทดลองปลูก
ไม่ไม่ศูนย์วิจัยพืชสวนใช้สุราษฎร์หนึ่งกับสุราษฎร์สอง อ่าใช้พันธุ์สุราษฎร์หนึ่งกับสุราษฎร์สองซึ่งเขาถูกปลูกสองสองสองพัน
อืม ครับ
อ่าปลูกสองพันหนึ่งกับสอง
แล้วแล้ว อ่าตรงที่ศูนย์วิจัยพืชสวนนี่ที่เขาเป็นต้นแบบในการทดลองเนี่ยเขาใช้พันธุ์สุราษฎร์ราชหนึ่งสองแล้วทำไมกำนันมาเปลี่ยนแนวมาเป็น
ครับครับสุราษฎร์
ไดเรกไนจีเรีย
อ๋อหนึ่งเราห่างไกลจากภาคใต้เนี่ยประมาณเกือบเป็นพันพันกิโล
ครับ
กับพันกิโลทีนี้การขนส่งอะไรเนี่ย มันมันเป็นการที่ไปไปซื้อแล้วมันมันยุ่งยาก
อืม
นะครับต้องเดินทางไปไกลที่รถถ้าเราใช้รถปิกอัพเนี่ยมันก็จะได้มาน้อยเพราะต้นมันใหญ่มันหนัก
อืม อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็อาศัยในรูปของบริษัทซึ่งเขามีเขตส่งเสริมอยู่แล้ว
อืม
นะครับแล้วก็ดูแล้วก็สอบถามตามอินเทอร์เน็ตบ้าง
อืม
นะครับอินเทอร์เน็ตบ้างสอบถามตามเพื่อนๆฝูงที่อยู่ในเขตภาคใต้เนี่ยว่าไว้ใจได้ขนาดไหน
ครับ อืม อืม
คือตรงนี้การซื้อพันธุ์ปาล์มเนี่ยมันก็ต้องมีมีใบรับรองพันธุ์ปาล์ม
อืมอ้าวครับอืมรับรอง
นะครับ ครับมันต้องทำสัญญาทำสัญญาแล้วก็มีใบรับรองพันธุ์
อืมรับรองหมายถึงว่ายังไงรับรองว่าเป็นพันธุ์แท้หรือยังไงครับ
นะครับ เป็นเป็นพันธุ์แท้เป็นของบริษัทนี้แท้แน่นอนเขาต้องออกใบรับรับมาให้ก็คือหนึ่งอย่างน้อยถ้าเราปลูกไปแล้วเขา
แล้วยังไงจะมีผลยังไง
เขา เขายังไงบริษัทเขาโกงเราอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะฟ้องร้องได้ถ้าหากเขายังอยู่อย่างเงี้ยมันต้องมีใบรับรองไม่ใช่ว่า
อืม อืม
ไปไปเอาเม็ดเอาอะไรเมล็ดอะไรต่างๆมาปลูกเงี้ย
มาปลูกเอาเอง
นะครับเพราะว่ามันต้องใช้เวลาถึงถึงยี่สิบห้าปีก่อนเมื่อเราลงมือปลูกไปแล้วเนี่ยกว่าจะได้ผลผลิตก็ตั้งสามปี
อืม อืม
ใช่ไหมครับถ้าถูกหลอกถูกอะไรมาเนี่ยมันมันก็จะเสียเวลา
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันต้องมีใบรับรองพันธุ์โดยใครเป็นประธานกรรมการใครอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องต้องใช้ระบบนี้นะครับเราก็ไม่ได้ซื้อมามาโดยโดยโดยที่ไปซื้อแล้วก็ไม่มีใบอะไรมา
อืม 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 นั่นน่ะสิ
อ่าอย่างนี้
กำลังจะถามกันมันว่าถ้าอย่างนี้เนี่ย ถ้าชาวพิจิตรคนอื่นที่เขาปลูกพืชอย่างอื่นแล้วเขาลำบากเหลือเกินเนี่ยนะเขาอยากจะมาหันมาปลูกปาล์มน้ำมันอย่างกำนันบ้างเนี่ย เขาจะวิ่งไปหาซื้อพันธุ์เองอะไรเองแล้วมาปลูกเองอะไรอย่างนี้
อืม
กำนันคิดว่าอย่างนั้นเหมาะสมแล้วหรือเปล่าหรือว่าแนะนำยังไงอ่ะ
ไอ อย่างนั้นในส่วนถ้าเป็นบริษัทที่เชื่อถือได้มันจะดี
อืม
นะครับถ้าหากว่าเราไปบริษัทที่มันเชื่อถือไม่ได้เป็นของเล็กๆเอามาปลูกก็อาจจะเป็นเป็นการโกหกแล้วก็ไม่ไม่ไม่มีใบรับรองพันธุ์อะไรให้เรา
บริษัท อืม อืม อืม
นะครับมันก็จะเสียเวลาเปล่า
อืม
นะครับเนี่ยมันมันเป็นบางบางส่วนก็คือเมื่อก่อนก็ไม่มีประสบการณ์ด้านนี้แต่ว่าพอ
อืม
พอเราได้เข้าไปลึกซึ้งเข้าไปรู้จัก
อืม
นะครับก็ไปรู้จักถามจากจากเพื่อนจากฝูงอะไรต่างๆมันจะต้องเป็นอย่างนี้
อืม
นะครับไม่ใช่ว่าเหมือนพันธุ์ข้าวไปซื้อมาแล้วก็หว่านหว่านหว่านได้ผลผลิตไม่ได้ผลผลิตอีกเรื่องนึงอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ตัวนี้เราต้องปลูกในระยะที่มันยาวนาน
อืม อืม
นะครับ
แล้วทีนี้
มันจะยาวนาน
ทีนี้ที่ที่พูดถึงบริษัทอยู่หลายๆครั้งเนี่ยคำว่าบริษัทหมายความว่า เราซื้อกิ่งพันธุ์จากเขาถูกไหมครับ
ใช่
แล้วเมื่อผลผลิตเราออกแล้วเนี่ยบริษัท ที่พูดถึงนี้เขาก็จะเป็นคนที่มารับซื้อถูกไหมครับถ้าอย่างนั้น
อ๋ออย่างนี้มันหมายความว่าเขาเขาจำหน่ายเฉพาะพันธุ์ปาล์มอย่างเดียว
อืม
คือเราไม่ได้ผูกมัดสัญญากันว่าเมื่อคุณปลูกแล้วคุณจะต้องต้องต้องมาขายให้กับผมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ใช่ อ่าไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
มันไม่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 ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
ก็คือ อย่างศูนย์วิจัยสุราษฎร์จริงๆก็จริงเนี่ยเขาจำหน่ายพันธุ์ปาล์มที่รับรองมาตรฐานนะเขาแล้วนะ
อืม
แต่ว่าผมก็ยังไม่เคยไปดูแต่ว่า ที่สอบถามก็ไม่ได้รับซื้อคืนก็คือขายโดยทั่วไปแล้วแต่ตามราคาที่ท้องตลาดมันขึ้นลง
อ่า โอเค ครับ
อย่างเงี้ย
อ๋อแล้วเรื่องของการขายบ้างละเอาละกิ่งพันธุ์พอเข้าใจละ
ครับผม
นะเราจะซื้อจากตรงไหนก็ต้องให้มีความเชื่อมั่นในพันธุ์ที่เราจะซื้อมา
ใช่
เหมือนกับซื้อพันธุ์สุนัขอะนะ
ครับ
พันธุ์พันธุ์สุนัขต้องมีเป็นลักษณะใบ ใบ certificate นะครับไปประกาศนียบัตรว่าเป็นพันธุ์แท้นะฮะ เอามาพูดถึงเรื่องการตลาดบ้างแล้ว กำนันปลูกมานี่ขายใครใครเป็นคนมารับซื้อ
อ๋อก็จะมีมีลานลานเทเขาเรียกลานเทนะภาษาคนปางก็จะมีลานเทลานรับซื้อที่อยู่ใกล้
อืม ใกล้ไหมตอนนี้ที่ใกล้ที่สุดเราเป็นยังไงครับ
ใกล้ๆตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก สามสิบกว่าโล นะครับก็ตัดตัดในช่วงเช้าจังหวัดกำแพงเพชรซึ่งเขาเป็นตัวแทนรับซื้อ
อืมจังหวัดไหน อำเภออะไร
อำเภอบึงสามัคคีนะครับตรงนั้นก็อ่า
อ๋อบึงสามัคคีทุ่งตากแดดเนาะ
อ่าครับตรงนี้มันเขาเขาเขาจะส่วนนั้น
อืม